วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานโมเทลกันนะ ดูดิว่ามันจะกระตุกจิตกระชากใจขนาดไหนเชล
มันจะทำให้เราว้าวไหมครับ
พูดเล่น
เรามาดูกันเออ
เออ
จะว้าวแค่ไหนวิ
โอ้ยนั่งรถมาทำงานด้วยว่ะ ล้อไม่หมุนด้วยอ่ะ ดูดิ เออแบบเท่จริง
<laughs> รถล้อไม่หมุนเนี่ย โอ้ว้าวมาด้วย
นี่คือรถ
ไอ้เหี้ยพลังจิต
ในโลกอนาคต
พลังจิตสุดยอด
นี่เขาเรียกว่าไซเบอร์พังสินะ
โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยร้านค้าหรืออะไรเนี่ย
โอ้ไม่ชอบกล้องแบบนี้เลยมันแบบไปที่แผง เอ้ยไม่ใช่ไปที่แผนกต้อนรับและเช็คอิน ตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอ
แผนกต้อนรับ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ โอ้ยเปิดได้ด้วย เออมันก็ต้องเปิดได้ดิสัตว์ คุยกับพนักงาน
สวัสดีครับคุณลุง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับสู่โมเทลของเรา
ของเรา อ่ะฮะ
yes
ย่า อันนี้หน้ากูเหรอเนี่ย
ฉันมี มีอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่หน้าจะเหลอไอ้หน้าลงแบบ
ฉันมี ฉันมี
อ๋อ
อ๋อห้องหก เราอยู่ห้องหกสินะ
แจห้องหกเหรอ รับกุญแจ
thank you
อ๋อเราเราไม่ใช่พนักงานเหรอ เรามาพักเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่รู้ว่ะ
เออ ค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะ ก็เก็บกระเป๋าก่อนแล้วกัน มานี่เลยกระเป๋า
อ่ะ
แล้วเราก็ไปห้องหก ห้องนี้เหรอ เราพักห้องนี้ด้วยกันเหรอ
วิ
ใช่ไหม อุ้ยตายแล้วผู้ชายกับผู้หญิงพักห้องเดียวกันน่ะ <laughs>
อ๋อ วิ วิตายตาย <laughs>
เออเธอนอนเตียงก็ได้นะ เดี๋ยวเรานอนโซฟา
ได้เลย
<laughs> เอาสัมภาระวางไหนอ่ะเอาวางกระเป๋าบนเตียง
ทีวีเปิดได้ไหม
วางไงวะ กระเป๋า อ๋อ ตรงนี้อ่ะเรียบร้อย
อ๋อ
ว้าว แน่นอนว่ามันหนาวอยู่นะ เออปิดประตูดีกว่าไหม
โอเคทุกคน
ปิดประตูได้ไหม
เรารู้ละ
อ่าเปิดเครื่องทำความร้อน
เรานี่ก็ มา
ไหนคือเครื่องทำความร้อนวะ อันนี้เหรอ อ๋อเหรอ อันเนี้ยนะ <laughs> นึกว่าตู้เย็นจิ๋วอีก โอ้มันดีมากๆเลย
นี่มันแอร์จิ๋วนี่หว่า อ๋อเราอะไรโทรสั่งพิซซ่า
ไอ้ เธอช่วยสั่งพิซซ่าให้เราหน่อยดิเธอ
โอเค ได้ครับเธอ
อยากกินพิซซ่าเลยอ่ะวันนี้ <laughs>
ไปไหนต่อ
ไอ้เฉดโคตรเกเรเลย
เราอยากสั่งพิซซ่าสามชิ้นฮะมึงสั่งสามชิ้นเองเหรอ
มึงสั่งมาเผื่อใครชิ้นหนึ่งวะ
<laughs> สั่งให้หนูกินหน่อยเนี่ย เงินสดโอเค
อ๋อเงินสดอ๋อจ่ายเงินสดเลยเธอ แต่เอาตังค์เธอก่อนนะ <laughs>
ปึ๊บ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 เอาเงินสดพร้อมเมื่อเรามาถึงโอเค
เออ เอาเงินสด เมื่อเรามาถึง
เรานี่ใคร
นี่เหรอเงินเรา อ๋อเตรียมเงินเธอเตรียมเงินเลยเธอ นี่เธอออกก่อนเลยคือช่วงนี้เราช็อตว่ะ
อู้แบงค์โคตรใหญ่ด้วยมีแต่แบงค์ใหญ่อ่ะ
โอ้โหใหญ่จริง
<laughs> อันนี้ใหญ่จริงอัน
เฮ้ย อ๋อมันสามารถแบบ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้
อุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยพนักงาน
ย เว้ย คัดคัดคัด
เออคุณเป็นใคร
ไอ้เหี้ยเว้ยอุ้ยขอโทษครับ
<laughs> ฉันคิดว่าคุณมาผิดห้องนะนี่ห้องเบอร์หก ห้องเบอร์หกนะเว้ยมึงใครเนี่ย ใครวะ โอ้โห อ๋อเขาเข้าห้องผิดนะเขานึกว่าห้องนี้เป็นห้องหมายเลขเก้าแนวผม
อ๋อโอเค
มึงนับเลขยังไงวะไอ้หนุ่ม
มึงดูไงวะ ตามึงกลับด้านแล้ววะแบบ ไอ้เหี้ย
เออแม่งดูเลขไงวะ เออน่ากลัวเอ้ยเธอไม่ต้องกลัวนะเธออยู่กับเราอ่ะจริง
นั่นเกือบจะทำให้ฉันหัวใจวายเลยนะ น
ๆโอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอ
ี่ เฮ้ยเหมือนรถจะมาละ
อะไรอ๋อพิซซ่าอ๋อลืมพิซซ่าพิซซ่า
ฉันออกไปดูก่อน
สั่งพิซซ่ามานี่นะ
โอ้มาแล้วนี่
ไหนวะพนักงานอ๋อเนี่ยเหรอ
เหมือนแท็กซี่เลย
เออนั่นแท็กซี่ไม่ใช่เหรอ
เหมือนแท็กซี่เลย
พิซซ่ากูอ่ะ โอ้โหไอสัตว์แม่งเดินแบบ
โอ้โห โอ้
<laughs> มันเดินตามราวจริง
เฮ้ย เฮ้ยผมคิดว่ามีใครเคาะประตูจริงๆนะเนี่ย
<laughs> ใจเย็นเฮ้ยผมอะไร
อ้าว
คุณผู้หญิง
เฮ้ยคุณมาหยิบตังค์ผมไปอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยไม่หยิบตังค์ฉันไปอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ ขอให้มีคืนที่ดีอุ้ย
เฮ้ย
ขอให้มีคืนที่ดีด้วย
one night stand
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ปิดประตูก่อน
นี่เหมือนแท็กซี่เลยนะโอ้คืนนี้ก็เป็นคืนที่ดีนะเธอนะฉันว่า
ไหนพิซซ่าวะ
เออพิซซ่าอยู่ไหนอะ
เออ อ๋อนี่ไง
โอ้โห
Builder Bloater พิซซ่าโอ้ ตรวจสอบเตียง
อ๋อ builder
ตรวจสอบเตียง
brother
ว้ายแมลงสาบ
อะไรอะ
ตัวโคตรใหญ่เลย
อุ้ยเธอไม่ต้องกลัวนะเธอจับเลย
โอ้ แมนมาก
เธอจับเลย
คุณแมนมาก <laughs> คุณนี่แมนมาก
เรากลัวแมงสาบไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวเราจับให้
ไอ้เหี้ยเธอเรามันก่อหน้านะเว้ย
จับไงวะ จับไงวะ
อะไรไปที่แผนกต้อนรับอ๋อต้องไปหาคุณลุง
อ๋อต้องไปแจ้งโอเคแมลงสาบยังแจ้งอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยแมลงสาบกลายพันธุ์นะเธอตะเกียตัวแม่งแบบไอ้เหี้ยตัวบักเอกอะ
<laughs>
ตัวคุณนึกว่าหนูเหี้ยแมลงสาบจริงป่ะตะเกีย
เออ
ลุง แมลงสาบของห้องผมไหม เออขอสเปรย์หน่อย
เออ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวโมเทลคุณลุงไม่ค่อยจะดีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งแบบ
โมเทลร้างปะเนี่ยลุง
เออต้องแจ้งกรมอนามัยแล้ว อะไรอ่ะลุงคุยนานเหลือเกินนะ ลุงจะคุยอะไรไปไหนเนี่ยไปฉีดให้กูได้แล้วไป
โอเคนะครับทุกคนก็เมื่อกี้นะครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมก็เมื่อกี้จอผมบั๊กนะครับค้างไปนะครับผมก็ นั่นแหละทุกคนก็ขอโทษด้วยครับไปเราไปต่อกัน <laughs>
เราสวมบทบาทนะเออเราสวมบทบาทอยู่ได้ไปแล้ว ได้สเปรย์มาแล้วเธอไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะฉีดให้เอง
ไหนเอ่ย
ไปกลับห้องก่อนห้องก่อน
บิ๊กสเปรย์ สเปรย์ใหญ่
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 <laughs> สเปรย์ใหญ่
แต่ป่องเล็กนิดเดียว
ฉีดเลยเหรอ อ๋อ โอ้
โอ้ฉีดโอ้สเปรย์ดีว่ะสเปรย์แม่งลบแมลงสาบว่ะไอ้เหี้ย
แป๊บเดียวแม่งหายสามตัวเลยอ่ะ เออ ไม่ได้ไล่นะลบ <laughs> ลบแมลงสาบ
เออ ลบแมลงสาบอ่ะ
ลบแมลงสาบไปเลย อะไรอ่ะแล้วมาอยู่ๆเราก็ไม่คุยกันวะเราก็จุดๆๆอะคืออะไรวะ เอ่ออยู่ๆเราทั้งคู่ก็เกิดอาการงงขึ้นมานะครับผม
นั่นสิ เหรอ
What
หือ เว้ย
ต้องล้อเล่นกับฉัน What เฮ้ยเต้นไหมเธอ <laughs> เต้นไหม
ฉันจะขอให้พวกเขาปฏิเสธมัน
อ๋อจะเปิดเพลงเหรอ
ปฏิเสธอะไรวะ
เหมือนมีคนเปิดเพลงอ่ะ
อ๋อให้ขึ้นไปข้างบน
อ๋อชั้นบนเหรอ
เดี๋ยวฉันก็ไปกระทืบเอง
เอ๊ะ
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเธอใจเย็น เธอต้องใจเย็นๆไว้
ขอประตู
ในห้องมีอะไรเปล่าวะ
เฮ้ยลุงเสียงดังฮัลโหล คุณต้องการอะไร
เออเสียงดังอ่ะ
คุณต้องการอะไรคุณต้องการให้มึงปิดเพลงไง
การอะไร
อ่าอืม
แฟนเราข้างใจร้อนเลยอะนะทุกคนนะ
อืม คุณสามารถปิดเพลงได้ไหมมันสายจริงๆแล้วฮะ โอเคใครก็ตามที่แพ้ฮะ
มันสายเหี้ยอะไร
แพ้อะไรวะ งงหมดแล้ว
มันสายเหี้ยอะไรเธอนี่มันตอนคืน
ในที่สุดก็มีความ สงบสุขและเงียบสงบปะเราไปนอนเดี๋ยว
อ๋อ ภาษาไทยนี่แปลมาค่อนข้างมั่วนะเออพวกกูก็อ่านตามมั่วเหมือนกัน
มาผ่อนคลายในห้องของเราและดูทีวีสักครู่
เออ ผ่อนคลายเหรอ <laughs> ผ่อนคลายสองคนเหรอ
อืม เฮ้ย กลับไปที่ห้องของคุณและปิดเปิดเฮ้ยเปิดทีวี
ผ่อนคลายกันสองคน อย่างนั้นเลย เปิดทีวีเปิดยังไงวะ
เปิดทีวีเปิดทีวี
อ๋อ
ไหน
นอนดูได้ไหมอะเมื่อยอะเฮ้ย
<laughs> ให้กูดูไอ้นี่นะ
ไอ้เนี่ยให้ดูมีไหมนะ โอ้ my god
ให้กูดูนี่นะ
หมากับกับชายชาตรี
ชายฉกรรจ์มากกว่าเฮ้ย
เฮ้ยเธอปิดไฟเหรอ
เฮ้ย What
เธอปิดไฟเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ไฟดับ ไฟดับปะดิ
ไฟดับแจ้งเจ้าหน้าที่แผนก แจ้งเจ้าหน้าที่แผนกเร็วแผนกไฟฟ้าอยู่ไหน
กูต้องไปแจ้งอีกแล้วเหรอ โมเทลมึงมีปัญหานะลุงไอ้เหี้ย นี่กูเสียตังค์เข้ามานะเว้ย
เฮ้ยทุกคน
มึงมาแจ้งมึงสองรอบไปเนี่ยไอสัตว์
ไม่มีอะไรหรอก
อะ อะไรอะ
ฮัลโหล ฉันจะช่วยได้อย่างไร
เอ้า
ก็ช่วยสิเฮ้ยมึงเป็นเจ้าของนะเว้ยนี่ไงไอ้ตู้ไฟใหญ่ๆเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอเนี่ย เดี๋ยวฉันซ่อมเองนะ
เฮ้ยเธอใจเย็นโอ้โหแฟนผมนี่ใจร้อนจริงๆนะทุกคนนะ
อืม
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
โอ้ให้ฉันดูเถอะดูอะไรวะ
อ๋อโอเคโอเคซ่อมให้กูซะ ซ่อมให้กูซะถ้างั้นเนี่ยซ่อมให้กูซะเออ
โอเค
นี่ลุงเออ ก็อย่างที่ลุงมันพูดอ่ะ มันบอกให้ฉันดูซะไอ้เหี้ยมันก็ดูจริงๆด้วย มันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากดู
<laughs>
<laughs> มันดูจริงๆด้วย โอเคซ่อมแล้วใช่ไหม โหยาวเลยภาษาอังกฤษยาวเลย ก็ต้องสำหรับความไม่สะดวกด้วยโอ้โหที่หลังก็อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะลุงเสียตังค์มันแพงรู้ป่ะ
โอเค thank you ไป
ไปละ กลับไปที่ห้องดีกว่าเจอ
เอาละขอบคุณ
เราไปนอนเล่นในสบายใจดีกว่านะคงไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วนะคืนนี้
ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ
อุ้ย
ฮะ เรามีพลังจิตลับ <laughs> เรามีพลังเรามีพลังพิเศษเว้ย
อุ้ยอะไรวะ
เฮีย ตกใจหมด
ไม่ลุงมีอะไร
เอ้ยเหมือนเขาจะเป็นคนต่างชาตินะ
อ๋อเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยนั้นผู้จัดการของโมเทลเนี่ย
อ๋อเหรอ เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
เอ่อคุณเชียร์ไร
เชื่อไร
ชื่อไร
คุณลุง
อ๋อไว้เจอกัน
ไว้เจอกันโอเค
อ่าคุณลุงบอกไว้เจอกันอ๋อโอเค
ไปไปอ่ะ โผล่มาอย่างงี้เฮียใครจะต้อนรับมึงวะ
เอ้ย เฮ้ยก่อนกลับคุณลุงทีโพสให้ดูด้วยวะ แล้วคุณลุงก็เดินเดินแล้วก็เดินนะ แล้วก็เขาจะเดินไปไหนวะ
เฮ้ยอย่าไปมองเขาคุณ
เฮ้ย เอ้ยโอ้โหประตูก็ล็อกว่ะคุณแต่ผมอยากดูเขาไงเฮ้ยเขาเดินไปไหนดูถังขยะแล้วดูนะถังขยะนะดูนะ หายปะ
หายปั๊บ
อ้ยา
เรียบร้อย จุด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 
<laughs> รู้สึกว่าคนในโมเทลนี่ค่อนข้างที่จะแปลกหลายคนเลยนะเนี่ย ผู้จัดการก็ไม่น่าไว้วางใจเลยนะอุ้ยไม่น่าไว้วางใจเออ
หยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์ ปั๊บ
คุณรับเลยคุณรับเลย
สวัสดีค่ะ อะไรวะ
เออสวัสดีครับเออคุณใช่ห้องหมายเลขหกไหมครับ
ใช่ครับ ไปที่ห้องครัว
เออคุณต้องไปห้องครัวนะตอนเนี้ยไปทำอะไรอ่ะ
ห้องครัวอยู่ไกลจังวะ
เอาเอา โอเค
โอ้โหวิ่งไปวิ่งมาจะผอมอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> แต่เธอก็ผอมอยู่แล้วนะ
<laughs> เหลือแต่กระดูกอะ
เนี่ยขาเธอเนี่ยจะเป็นตะเกียบอยู่แล้วนะ
ไหนวะ ไม่เห็นแต่
ก็ไม่เหยียบอ๋อข้างในข้างใน อ่าไป
<laughs> ว้าย
โอ้โห
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ได้ขี้ตกใจขนาดนั้น
เออตะกี้มันตัวอะไรวะ ตะกี้น่าจะเป็นเอ่ออะไรอ่ะกระรอกเหรอหรืออะไรวะ และคูณงี้เหรอ อะไรอ่ะ มันให้หยิบมีดเหรอ อ๋อตรวจสอบโน้ต ให้ดูโน้ต พบฉันในห้องหนึ่ง มันบอกให้เราไปห้องหนึ่งเหรอทำไมต้องไปห้องหนึ่งวะ ไปที่ห้องหนึ่งวะเธอ
มีอะไรเอ่ยห้องหนึ่ง
เอาแล้วอ๋อ
ห้องหนึ่งมีอะไรวะ
โอเค เราไปห้องห้องหนึ่ง แล้วเราไปห้องหนึ่ง เออ ห้องหนึ่งคือห้องนี้สินะ เอ้ย เธอห้องนี้มันแปลกประหลาดว่ะ เธอเปิดก่อนเลย Lady first เลย
เดี๋ยววะ ปรับ
Lady first เลย
โอ้หวัดดี
สวัสดีครับ
ฟังเพื่อนบ้านที่น่าสงสัย เอ้าน่าสงสัยให้กูมาโอ้โห
สงสัยเหรอ
อะไรวะ
เอี้ยน่าสงสัยให้กูมาไอ้สัส
ฉันรู้ว่าคุณจะมา
เอ่อ
อ่าแล้วไงต่อ
อ่า ไอ้นี่น่าสงสัยแสดงว่าไอ้นี่อาจจะเป็นเดี๋ยวฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย
อ่านไม่ทันวะ
คุณรู้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติกับสถานที่แห่งนี้ อ๋อเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ผู้น่าสงสัยฉันขอแนะนำทุย ฉันขอแนะนำให้คุณออกจากสถานที่แห่งนี้
อ๋อ
ออกทำไมคนจะนอนเฮ้ยคนยังไม่ได้นอนเลยดูฟ้าดิโอ้มืดตื้อ
เออ
มาไล่กันเฉยเลย
คนนั้นต้องบ้าไปแล้วแน่เลยนะ เราไปนอนกันดีกว่านะ จริงๆ ใช่ มันน่าจะบ้าไปแล้วอะไรนั่นเนี่ย
ปิดประตูก่อน
ไอ้ที่แล้วตัวละครกูบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอ้า
เออมึงจะบ่นอะไรตั้งหนาในตัวกูเนี่ย ดูดิแม่งพูดยาวเหยียดเลยเงี้ย
โอ้โห พอดีพวกเขามีประสบการณ์ที่นี่
บางทีพวกเขามีประสบการณ์ อ๋ออุ้ยอะไรโอ้
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันไปเอง
ยกูเข้ามาเอง
คุณอยู่นี่แหละ
โอเค โอเค
โอเค
เธอไปคุยเลย เราจะเอ่อยืนดูแฟนเราข้างบนนี้นะทุกคนนะ
คุยกับนักธุรกิจ
อ๋อ อาจจะเป็นงานของเธอก็ได้นะโอ้ยไปคุยหลังนั้นเลยเหรอ
อุ้ย นักธุรกิจอะไรหน้าแบบนี้วะเนี่ย คุณ ฮัลโหล เอาละครับทุกคนเราเจอปริศนา คุณเคยประสบปัญหาใดๆ What โอ้ย เขาหน้าเป็นหม้อเลยว่ะ
หน้าเป็นหม้อเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ต้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วสิ
อืม ฉันนี่บ่นยาวเหมือนกันนะฉันอ่านไม่ทันแล้วนะ <laughs> แย่
เอ้ย นี่มันมนุษย์หัวหม้อ นี่เข้าข่าย Skibidi ไปเลย
นักอ๋อรู้แล้วนักต้มตุ๋น
อะไร อ๋อ
<laughs> นี่มันนักต้มตุ๋นของแท้
ก็นึกว่าอะไร นี่มันนักต้มตุ๋นนี่เอง
ใช่
อ๋อ
ต้มหัวตัวเองเข้าไปด้วยโอ้โห
<laughs> ทำไมบ่นนานจังวะ
นั่นสิ
เธอนี่คุยธุรกิจนานเหมือนกันนะเธอ แหมฉันอยากจะนอนแล้วนะนี่เรายังไม่นอนกันเลยนะ
ขอให้คุณโชคดีตลอดเวลาที่คุณอยู่ที่นี่โอเค โชคดีเหมือนกันไอพ่อนักต้มตุ๋นไปละ
บ๊ายบายนะไอ้นักต้มตุ๋น กลับไปที่ห้องของคุณ
กลับไปที่ห้องของคุณ
เดี๋ยวกูก็ต้องออกไปอีก
รู้แล้วนะ
เดี๋ยวกูก็ต้องเดินออกไปอีก รอข้างนอกได้ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องเดินออกไปอีกไอ้เหี้ย โอ้โหมันไม่ให้กูอยู่ด้วยให้กูว้าวเข้ามาด้วย
อ่ะ
เกมโคตรบังคับเลยอ่ะ
วิเสียงอะไรคุณ วิ
เฮ้ยคุณฉี่หรือเปล่า ทำไมคุณไปห้องน้ำ
ตอนนี้เสียงอะไร ใครเข้าห้องน้ำอ่ะ
ใครฉี่อ่ะใครฉี่อ่ะ
เสียงเหมือนว่ามันมาจากห้องน้ำเออก็ห้องน้ำสิจะมาจากเตียงได้ไง <laughs>
<laughs> คือใต้เตียงอาจจะมีน้ำขัง
เปิดดู ปั๊บ
เฮ้ยท่อ
อุน้ำรั่วโอ้ไปแจ้งอีกแน่เลยนี่อะเอาดิอะ
เอา ท่อแตกว่ะ
ผมว่าเขาให้ไปแจ้งอีกแน่เลยเนี่ย
สุดยอดการรั่วไหลของน้ำฮะ น้ำน้ำน้ำแบบท่อน้ำแตกก็เธอมันจะดีได้ไงวะ
หยุด หยุดการรั่วไหลหยุดยังไงวะ
อาผ้าขนหนูใช้ผ้าขนหนูกับเทปอ๋อนี่ไง
หยุดห่ยุดหยุด
มา เดี๋ยวฉันจะจัดการเองไม่ต้องห่วง ฉันเนี่ยเคยเป็นเอ่อ
ฮะ
ปลามาก่อน
<laughs>
ช่างประปาแบบโอแม็กเลยนะ นั่นควรจะทำหวังว่านั่นจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
ปัญหาสุดท้าย ปัญหาสุดท้ายไม่มีหยุดจริง
เออ ขนาดสุดท้ายเออ กูอยากจะนอนแล้วตอนนี้
ในที่สุดขอให้ผ่อนคลายในห้องของเราและดูทีวีดูทีวี เปิดทีวี
ดูอีกแล้ว ให้กูดูมีมตะกี้นะ เฮ้ยอ๋อนี่มีใหม่นี่มีใหม่ มีอะไรวะไม่ค่อยรู้เลยวะไอไอไอสามพยางค์เนี่ย
ไฟแล้วไฟก็ดับ ปั๊บ
ฮะ
ดูนะ ทุกคน ดูไปพร้อมกัน
เฮ้ย
ตีดฮะอะไรวะ
เฮ้ยเธอดูทีวีดูทีวี
วิ
อะไรอ่ะ
ฆาตกร เหรอ
อะไรอ่ะมันเตือนอะไรไม่รู้อ่ะอันตรายเขียนอันตรายเหรอ
นั่นคืออะไร กูก็ไม่รู้
มีอันตรายอ่ะ เหมือนจะมีอันตรายนะถ้าเดา
<laughs> อืม อาจจะเป็นแค่การเล่นตลกโดยเพื่อนบ้านของเรานอนหลับ นอนหลับปะไปนอนกันดีกว่า
โหนี่ เออคุณก็นอนเลย
โอ้โหดูเสียงโกน โอ้
โอ้เธอกลดังว่ะโอ้ เธอกลดังเกินไปว่ะเอ้ยอะไรอะ เสียงอะไรวะใครกรี๊ดอะ
ใครคิดวะ
อย่าบอกนะแฟน
ฮะ what นั่นคืออะไร
นั่นคืออะไร
คือเสียงเสียงอะไรนี่
อ๋อ
ใครกรีดวะ
โอ้ย มันเสียงอะไรกันตอนเที่ยงคืนเนี่ย อ๋อมีเสียงตำรวจด้วยว่าเธอเกิดอะไรขึ้นวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พยายามที่จะคิดออกว่าเกิดอะไรขึ้น กูต้องพยายามเลยเหรอ
โอ้ย
จะรู้ได้ไงอ่ะตำรวจมาเธอ
วิตำรวจมา
เธอมีของไหมเนี่ยเธอเก็บก่อนนะถ้าเธอมีของอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยหน้าคุ้นๆนะเนี่ย ตำรวจทำไมหน้าคุ้นจริงเลย อืมเหมือนผู้จัดการปะ
เอ่อ แช่แข็งเออหน้าเหมือนผู้จัดการเลยอาจจะเป็นพ่อผู้จัดการก็ได้
<laughs> อ๋อโอเค
อ๋อ ตำรวจบอกว่าหยุดอย่าขยับแต่กูขอเดินหน่อยแล้วกันนะ
อืม โอเคจะมาพร้อมกับฉันตอนนี้ไปไหนอะ
ไปเลยไปเลยเธอ เราไม่ไปแล้วเว้ยเธอไปเลยเว้ย
เมื่อกี้เราเรากรีดเราฝันเหรอ
เราไม่เกี่ยวครับคุณตำรวจ เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวครับ แฟนผมคนเดียวล้วนๆเลยผมไม่เกี่ยวจริง เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเป็นสุภาพบุรุษเราต้องเฮ้ย
เฮ้ย
อย่างอะไรอีกแล้ววะ
เฮ้ยมีคนตายมีคนตุริเย่
ใช่เหรอ เป็นคนตุยเหรอ
ใช่
ทำไมเลือดเป็นสีเขียวมึงเป็นเอเลี่ยนเหรอ มึงเอเลี่ยนปะเนี่ย
เฮ้ย กลับไปที่ห้องของคุณเดี๋ยวนี้
กลับแล
วาย้
วโอ้ย
เทียด
แหมเธออยากหอมแก้มเราก็ไม่บอก
อ่า
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้นะ จบแล้วใช่ไหมเรื่องเนี้ยอยู่ในห้องเอ้ากูก็อยู่อยู่แล้วนี่ไง <laughs> วับทำไมกูตั้งสองรอบเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะได้หลับ จะได้หลับได้นอนไหมเนี่ยเฮ้ย
เออวันนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วพวกกูเนี่ย มา ให้พวกกูไปเป็นพนักงานต้อนรับแทนไหมไอ้สัส
<laughs>
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วแล้วก็มีปัญหาแต่ห้องกูห้องเดียวเลยนะ
เออ
หวังว่าฉันจะอยู่กับพวกคุณไหมไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยเธอไม่ต้องคนเข้ามา
แน่นอนอย่าก่อให้เกิดปัญหาใดๆอ้าว
ชิบหายละ อืมเสียใจ
ขอโทษนะเธอ เราสงสารเขาอะ
เสียใจอ่ะ แฟนผมพาผู้ชายมาห้องเลย เจอมันหลายใจ
แขกโมเตล
มึงเป็นใครเนี่ยมึงมึงเป็นใครเนี่ย
ขอแนะนำให้คุณขึ้นไปข้างฮะข้างบนหน้าต่างให้กูขึ้นไปทำอะไร
อะไรอ่ะมันบอกให้ไปซ่อนเหรอบนหน้าต่างไหนวะ
หยิบไม้กระดาน
หยิบไม้กระดาน
ไม้กระดานอยู่ไหนวะอ๋อนี่เหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ หยิบไม้กระดาน โอ้ยเธอจะหอมแก้มเลยแหละเธอเนี่ยนะ
ปกป้องหน้าต่าง
ปกป้องหน้าต่าง
มันมีอะไรวะ
ว้า ว ไม่รู้อ่ะ เอ้ยแต่กูว่านะไอ้นี่มันน่าสงสัยวะ
ขอบคุณ
ไอ้นี่มันน่าสงสัยอ่ะ มันแปลกๆมันมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้
ฉันไปรับของบริโภค ไว้ที่นี่ฮะ
เธอเอาใครเข้ามาเนี่ยมันน่าสงสัยนะรู้หรือเปล่านะ
เฮ้ยแต่เราเขาหวังดีกับเรานะดูดิ
ว่าจะหวังร้ายก็ได้เธออย่าไปหลงกลไอ้ผู้ชายหน้าตาหล่อแบบนั้นสิ โอ้โหแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ทีนี้ข้างนอกหน้าต่าง
ใช้เวลานอนปล่อยให้
ใช้เวลา
นะไปตรวจสอบเขาโอเค
คืออะไรวะเราต้องออกไปดูเขาเหรอ
สำรวจสิ่งที่เกิดขึ้น
สำรวจสิ่งที่เกิดขึ้น
สำรวจในไหนวะ
ทำไมทุกเรื่องมันต้องลำบากพวกกูสองคนตลอดเลยวะ
ปึ๊บ
ไอคนที่เหลือมันทำอะไรมันไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย
เฮ้ย ผู้จัดการเหรอ
เฮ้ย
ผู้จัดการตุย
เอาผู้จัดการตุย
เอ้า
มึงอะน่าสงสัยมึงน่าสงสัยมากไอเนี่ย
นี่เจ้าเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ใช่ไหม เธอเธอระวังเธอระวังระวังมันมีมีดนะ
ไม่เดี๋ยวให้ฉันคุยกับเขาก่อน ผู้ผู้จัดการโรงแรมเออเห็นอยู่
มันน่าสงสัยมากไอเนี่ย
เราต้องออกจาก ออกจากโอ้ย
เฮ้ย มายังไง
เอาเร็ววิ่งเพื่อชีวิตของคุณวิ่งให้สู้ชีวิต
วิ่งยังไง
เอาวิ่งไม่ได้
วิ่งยังไง
วิ่งวิ่งวิ่งคุณวิ่ง
ยังไง
วิ่ง วิ่งไปนู่นทางนู่นทางนู่น
ไปไป โอ้
ทางนู้นทางนู้น
ยไอ้วะ
คุณ
เดี๋ยววิ่งไป
คุณ
เดี๋ยววิ่งไปมันจะตอกเธอแล้ว
คุณ อ้า
ดูนะ
อ้า
โอเคเฮ้ย
กดโทรศัพท์
ระวังระวัง
อุ้ย
ช่วยด้วยครับ
standby
ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะจบด้วย
เขากำลังมา
ไปไปไหน
เขากำลังมา
เอาชีวิต จนเฮลิคอปเตอร์มาถึง กูต้องรอ มาเหรอเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
เราต้องรอ
อะไรชีวิต
เราต้องยื้อเราต้องยื้อ
เฮ้ยเราตีมันได้
เราต้องยื้อไว้
เราตีมันได้ปะเราตีมันได้ไหม
ยี่สิบวิ
เราตีมันได้ไหมอ่ะ
คุณแข็งใจไว้
เออ
ไอ้หน้ากวางนี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกจริงๆอย่าตกใจไป
เออมันมันตอก สองหลอดนะนะ
อย่าตกใจไป
จะตกใจกับคนที่สองศพข้างเราแล้วนะ ต้องรอมาใช่ไหม
อุ๊ย
อุ้ยมาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์มาแล้วไป
ช่วยด้วยครับช่วยผมที Get in
รวดเร็ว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 
ไปเร็วไปไง
รวดเร็วเข้ายังไงวะ
กอเลยเหรอกอเลยเหรอกอเลยใช่ไหม
เฮีย
นี่ขึ้นแม่งบนฮออ่ะยังไง
เอา
ยังไง ยังไงอ่ะ
เอาขึ้นไง
ยังไง
อ้าว ทุกคนดู
ทำให้มึงงง คืออะไรวะทำให้มึงงง
<laughs> ทำไมมันยิง
อ๋อโอเคอะไรอ่ะบั๊กเหรอ เก็บบั๊กเหรอ
อ๋อนี่ไงเข้าสู่เฮลิคอปเตอร์ปะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เรารอดสักที
นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็สนุกสนานกันไปกับการที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดในโมเทลกระจอกกระจอกกันนะ
อ่า <laughs> กระจอกจริงๆอะนะ
ไอ้เหี้ย ทุกทุกอย่างในห้องกูแม่งพังหมดเลยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อน see you again จ้าบ๊ายบาย
ปิงปอง บายครับทุกคน